เปิดตัวสาขาแรกที่ชัยนาทนะครับหนุนสินค้าเกษตรสร้างรายได้ให้กับคนในท้องถิ่นพร้อมกับร่วมกันจับมือกับโลตัสมอลล์สร้างพื้นที่ความสุขแห่งใหม่ของชาวชัยนาทครับ บริษัท CP Axtra จำกัดมหาชนผู้ดำเนินธุรกิจห้างค้าส่งแมคโครและค้าปลีกโลตัสเดินหน้าขยายการเติบโตอย่างต่อเนื่องล่าสุดเปิดสาขาแรกในพื้นที่จังหวัดชัยนาทบ้านกล้วยตอกย้ำความเป็นผู้นำธุรกิจค้าส่งที่ครอบคลุมทุกความต้องการของผู้ประกอบการและประชาชนได้อย่างดีและทั่วถึงพร้อมกับผนึกกำลังโลตัสมอลล์สร้างศูนย์กลางไลฟ์สไตล์แห่งใหม่ที่มีร้านค้าชั้นนำและศูนย์อาหารโลตัสอีทรวบรวมร้านเด็ดท้องถิ่นเอาไว้ในที่เดียวอีกด้วย นางสวลักษณ์ ทิถาพันธ์ประธานคณะผู้บริหารกลุ่มธุรกิจค้าส่งแมคโครเปิดเผยว่าการเปิดตัวสาขาแมคโครชัยนาทบ้านกล้วยเป็นการตอกย้ำความมุ่งมั่นขององค์กรในการสนับสนุนผู้ประกอบการและผู้บริโภครวมไปถึงเกษตรกรในท้องถิ่นให้ร่วมกันเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืนทางนี้แมคโครเล็งเห็นถึงศักยภาพของจังหวัดชัยนาททั้งในด้านการเกษตรและการขยายตัวของธุรกิจรายย่อยทำให้การเปิดสาขานี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้ลูกค้าในพื้นที่สามารถเข้าถึงสินค้าได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแต่ยังถือว่าเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างโอกาสให้กับคนในพื้นที่ให้สามารถทำงานใกล้บ้านอยู่ใกล้ชิดกับครอบครัวและเป็นการยกระดับเศรษฐกิจท้องถิ่นอย่างยั่งยืนนอกจากนี้พื้นที่บริเวณด้านหน้าแมคโครสาขาใหม่นี้จะเป็นที่ตั้งของ Lotus Mall ศูนย์กลางไลฟ์สไตล์แห่งใหม่ของจังหวัดชัยนาทที่มีการรวบรวมร้านค้าและร้านอาหารมากมายรวมไปถึงศูนย์อาหาร Lotus Eat ที่รวบรวมเมนูเด็ดร้านดังประจำท้องถิ่นมาไว้อีกด้วย ซึ่งมั่นใจนะครับว่าที่นี่จะกลายเป็นหมุดหมายสำคัญที่เข้ามาช่วยเติมเต็มไลฟ์สไตล์ในเรื่องของการทานอาหารและการช้อปปิ้งของคนในพื้นที่และนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี CP Axtra มุ่งเดินหน้าขยายสาขาใหม่ในธุรกิจค้าส่งและค้าปลีกอย่างต่อเนื่องภายใต้กลยุทธ์สร้างการเติบโตขององค์กรนอกจากนี้การเปิดแมคโครชัยนาทบ้านกล้วยก็นับว่าเป็นการตอบโจทย์ผู้ประกอบการในการส่งมอบวัตถุดิบที่ดีมีคุณภาพรวมไปถึงช่วยส่งเสริมและสนับสนุนสินค้าเกษตรจากเกษตรกรในพื้นที่เพื่อที่จะเพิ่มโอกาสในการจำหน่ายสินค้าท้องถิ่นยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นปลาแม่น้ำไข่นกกระทาและสินค้า GI สินค้าที่ได้ขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์อย่างเช่นส้มโอขาวแตงกวาในสาขาแล้วก็ยังเป็นการช่วยสนับสนุนการจ้างงานคนท้องถิ่นเกือบ 70% ซึ่งนับว่าเป็นก้าวสำคัญในการสร้างเศรษฐกิจชุมชนให้แข็งแกร่งควบคู่ไปกับธุรกิจขององค์กรอย่างยั่งยืนพร้อมกับเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความสุขแห่งใหม่และก็เติมเต็มทุกความต้องการของผู้บริโภคและผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดชัยนาทต่อไป